สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วมาที่เรื่องต่อไปเรื่องกองทัพวางกำลังที่ประจิมน่ะเข้าใจแล้วล่ะแต่กองทัพมนุษย์มารผสมนี่คืออะไรหรอริมุรุเอ่ยถามเบนิมารุถึงจะมีตั้ง สามหมื่น แต่คงจะเกณฑ์ทหารจากเหล่าอสูรในมหาพงไพรแห่งจูรามาใช่ไหมนะเบนิมารุก็ตอบว่านี่คือกองทัพที่ประกอบไปด้วยสมาชิกหลักๆคือเหล่ามนุษย์มารลูกน้องของเคลแมนนะครับถึงเกลโดจะให้พวกเขาทำงานในฐานะเชลยอยู่แต่ก็ยืมตัวมาโดยการคัดสรรเฉพาะคนที่ถนัดด้านการสู้รบครับและกับการที่เหล่าไฮออกผู้ว่างงานหลังจากทำงานก่อสร้างของพวกตัวเองเสร็จแล้วจะได้เข้ามาแทนตำแหน่งที่ว่างของพวกเขาครับจากวิธีการพูดของเบนิมารุนั้นดูเหมือนว่าจะคิดคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้วเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่ออัตราความคืบหน้างานก่อสร้างของเกลโดถ้าอย่างนั้นก็เอาเถอะสำหรับกองทัพแล้วการเสริมกำลังโดยมีผู้ประสบการณ์ด้านสู้รบนั้นคงแข็งแกร่งกว่าการรวบรวมพวกมือสมัครเล่นทว่าไม่ใช่ว่าเจ้าพวกนั้นปราศจากความอรุ่มอร่วยหรอกหรอริมุรุเอ่ยถามหากพูดถึงลูกน้องของเคลแมนส่วนใหญ่จะเป็น rank B แต่ในจำนวนนั้นยังมีหลายคนที่อยู่เหนือ rank A อีกด้วยถึงจะเป็นกลุ่มที่แกร่งมากๆแต่หากมองในฐานะกองทัพก็ถือว่าอ่อนแออย่างพวกอสูรที่แค่ทำตามคำสั่งด้วยความหวาดกลัวน่ะคงไม่เหมาะจะเป็นศัตรูของทหารอาชีพที่ได้รับการฝึกซ้อมมาแล้วหรอกริมุรุว่าจนป่านนี้แล้วถึงจะรวบรวมกลุ่มคนพวกนั้นมาก็ไม่มีเวลาจัดฝึกซ้อมทางทหารหรอกเบนิมารุก็ตอบว่าเพราะเกลโดตอนนี้เลยไม่มีพวกอันธพาลเห็นแก่ตัวครับเอาเถอะถึงจะมีคนโง่แบบนั้นอยู่ข้าก็จะทำให้เงียบเองแหละครับริมุรุก็คิดว่านั่นสินะถ้าเป็นเบนิมารุการใช้กำลังทำให้เชื่อฟังนั้นถือเป็นเรื่องง่ายๆนี่เนอะริมุรุก็ถามว่าแต่ว่าทั้งๆที่อุตส่าห์อยู่ในช่วงคุ้นเคยกับงานแล้วขืนดึงตัวไปรบแบบบังคับกันแล้วก็เบนิมารุตอบรับริมุรุผู้อิดออดเช่นนั้นว่าไม่เป็นไรนี่เป็นเรื่องที่เจ้าพวกนั้นเสนอมาเองครับพวกเขาบอกว่าอยากให้ท่านริมุรุเห็นว่าพวกตนก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเบนิมารุพูดเรื่องที่คาดไม่ถึงเขาบอกว่าเหล่ามนุษย์มารที่เห็นแก่ตัวพวกนั้นเสนอตัวด้วยความตั้งใจของตนมีทั้งข้าวอร่อยๆและพรรคพวกที่ถูกคอกันนอกจากเจ้านายที่คอยพูดว่าจำเป็นต้องมีพวกตนแล้วยังมีงานที่คุ้มค่าต่อการทำอีกด้วยเจ้าพวกนั้นเลยเกิดฮึดขึ้นมาว่าพวกตนก็มีพลังเพื่อที่จะปกป้องสิ่งเหล่านั้นอยู่นะครับเบนิมารุกล่าวเช่นนั้นเรื่องนี้ถือเป็นการคำนวณพลาดอันน่ายินดีและข้อเสนอนี้นับว่าช่วยได้มากเพราะกำลังทหารที่เกณฑ์มานั้นไม่มีประโยชน์ในการรบจริงแต่อย่างใดแม้ว่าบางครั้งอาจจะต้องป้องกันประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่หากคิดในเชิงกำไรขาดทุนแล้วบางครั้งยอมจำนนโดยไม่มีข้อแม้ก็ถือว่าชาญฉลาดแม้การตกเป็นทาสของประเทศอื่นจะเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้แต่ถ้าถึงขั้นที่ตกเป็นเมืองขึ้นของฝ่ายตรงข้ามโดยถูกเรียกเก็บภาษีอย่างหนักการทำตัวหน้าไหว้หลังหลอกด้วยจิตใจมานะอดทนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเช่นกัน ถึงจะพูดให้ฟังดูยากแบบขี้เก๊กไปหน่อยแต่สรุปก็คือตอนนี้ต้องอดทนไว้แล้วสักวันค่อยไปล้างแค้นนั่นเองตราบใดที่ผู้บุกรุกไม่แสดงพฤติกรรมโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมอย่างหนักการยอมรับข้อเสียเปรียบเล็กน้อยแต่โดยดีก็นับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแต่ต้องไม่มองข้ามความรู้สึกของประชาชนผู้อาศัยอยู่ในประเทศอนาคตของพวกตนก็ควรเลือกโดยความรับผิดชอบของพวกตนในฐานะผู้ปกครองมีแต่จะต้องตอบรับความรู้สึกดังกล่าวเท่านั้นฉะนั้นริมุรุจึงคิดว่าระบบเกณฑ์ทหารเป็นวิธีการที่เลวร้ายที่สุดการบังคับให้รักชาติถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรเทมเพสเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของริมุรุริมุรุไม่มีเจตนาจะเชื่อฟังคนจากที่อื่นผู้มายัดเยียดข้อเรียกร้องอันเย่อหยิ่งหรอกเนื่องจากพวกริมุรุไม่คิดจะปล่อยมือจากสิทธิ์ของพวกริมุรุไปง่ายๆไม่ว่าอย่างไรก็จะเกิดความขัดแย้งทางความคิดเห็นถ้าอีกฝ่ายไม่ยอมต้องกลายเป็นสงครามแน่ๆขืนต่อต้านไปก็เดือดร้อนอยู่ดีหากไม่มีความรู้สึกที่อยากจะปกป้องประเทศของพวกตนโดยพวกตนแล้วถึงจะรีบหนีออกไปที่ไหนสักแห่งก็ไม่เป็นไรหรอกริมุรุคิดอย่างนั้นเรื่องที่ไม่ควรเข้าใจผิดคือคนที่ริมุรุควรปกป้องคือใครกันแน่แน่นอนว่าควรให้ความสำคัญกับเหล่าพรรคพวกที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันตั้งแต่ตอนสถาปนาประเทศส่วนกลุ่มคนที่เพิ่งจะมาเรียกร้องสิทธิ์เอาทีหลังริมุรุไม่มีเจตนาที่จะดูแลพวกเขาถึงขั้นนั้นหรอกหากไม่มีประชาชนที่ควรปกป้องแม้แต่ริมุรุก็คงหนีออกไปเร็วๆแล้วจากนั้นก็สร้างประเทศใหม่ที่ไหนสักแห่งกับเหล่าพรรคพวกที่ถูกคอกันเท่านั้นเพราะในกรณีของริมุรุนั้นไม่จำเป็นต้องยึดมั่นในแผ่นดินแห่งนี้ทว่าหากทุกคนรักในเทมเพสอันเป็นสถานที่ที่พวกริมุรุควรกลับไปริมุรุก็ตั้งใจที่จะตอบรับความรู้สึกดังกล่าวอย่างสุดความสามารถไม่ว่าจะเป็นศัตรูภายนอกแบบไหนพวกริมุรุจะบดขยี้อย่างเต็มกำลังต่อให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นจอมมารกีก็ตามริมุรุเตรียมใจไว้แล้วว่าไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ต้องฆ่าให้ได้เอาเถอะเพราะว่ากีอันตรายริมุรุจึงภาวนาไม่ให้เป็นแบบนั้นเบนิมารุก็กล่าวว่าข้าสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นอย่างเหลือล้นความรู้สึกของเจ้าพวกนั้นคงเป็นของจริงครับอีกอย่างพวกคนที่รับรู้ข่าวลือเรื่องสงครามจากท้องที่ต่างๆในมหาพงไพรแห่งจูราก็ช่วยกันเสนอความร่วมมือมาครับกองพลที่รวบรวมคนกลุ่มนั้นเข้าด้วยกันก็คือกองทัพมนุษย์มารผสมนี่แหละครับแต่จำนวนนี้ก็เอาคนที่ดูอ่อนแอออกแล้วนะครับเบนิมารุยิ้มแห้งอืมวิเศษไปเลยริมุรุจึงรู้สึกดีใจว่าหากเป็นเช่นนี้ก็ทำเต็มที่ได้ส่วนเรื่องกองทหารอาสาสมัครซึ่งเป็นอันสุดท้ายนั้นนี่คือกองพลอันประกอบไปด้วยคนที่อาศัยอยู่ในเทมเพสและเหล่ามนุษย์จากประเทศข้างเคียงที่มารวมตัวกันอย่างไรก็ตามในกรณีที่พวกริมุรุพ่ายแพ้ประเทศในละแวกมหาพงไพรแห่งจูราจะล่มสลายไปด้วยถ้าเช่นนั้นก็ร่วมมือกันตั้งแต่แรกดีกว่าจึงมีกลุ่มคนที่เสนอความร่วมมือในทุกๆด้านมารวมตัวกันนั่นเองในจำนวนนั้นส่วนใหญ่เป็นนักผจญภัยและทหารรับจ้างดูเหมือนว่าในหมู่ผู้อพยพที่รับเข้ามาก็ยังมีผู้สมัครมาเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมากอีกด้วยพวกบ้าที่เดิมพันชีวิตไว้กับการสำรวจดันเจี้ยนเขาวงกตใต้ดินพวกที่ขอเป็นเหยื่อในร่างอวตารร่างเสมือนก็มารวมตัวกันเป็นจำนวนมากเช่นกันเพราะจำนวนสุทธิคือ สองหมื่น จึงคาดหวังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ถูกลงบันทึกไว้ในฐานะกำลังรบที่พอใช้ได้ ปีกซ้ายก็ประมาณนี้แหละครับความต่างระหว่างปีกขวากับปีกซ้ายคือความซื่อสัตย์ต่อเทมเพสกล่าวคือความซื่อสัตย์ต่อท่านริมุรุครับกองพลปีกขวามีแต่พวกที่เตรียมใจจะเดิมพันชีวิตเพื่อท่านริมุรุและประเทศนี้ครับส่วนปีกซ้ายคือพวกคนที่มารวมตัวกันตามความตั้งใจของแต่ละคนครับแม้ว่าจะมีคนที่มีความปรารถนาอันสูงส่งอยู่ด้วยแต่เนื่องจากไม่มีเวลามากพอที่จะไปสัมภาษณ์เป็นรายคนจริงๆครั้งนี้จึงได้มีการก่อตั้งขึ้นมาในลักษณะนี้ครับเบนิมารุกล่าวเช่นนั้นข้างหลังริมุรุมีชิออนกับดิอาโบกำลังพยักหน้าหงึกงักอยู่แม้ริมุรุจะรู้สึกเหมือนได้ยินบทสนทนาที่น่ากลัวอย่างปีกซ้ายคือหมากสังเวยสินะคะบ้างล่ะมาทดสอบพวกเขาเพื่อคัดสรรหัวกะทิกันใหม่ขอรับบ้างล่ะแต่ริมุรุไม่ได้คิดไปเองแน่ๆแล้วปัญหาก็คือควรจะให้ข้าแต่งตั้งใครเป็นหัวหน้าของแต่ละทัพนี่แหละครับเบนิมารุกล่าวในที่สุดก็เข้าประเด็นหลักตรงนี้แล้วถ้าอย่างนั้นก็เริ่มจากกองทัพวางกำลังที่ประจิมถึงจะเป็นกองทัพขนาดใหญ่ที่สุดแต่เพราะว่าสังกัดกับสภาสมาชิกจึงอยู่กันกระจัดกระจายตามท้องที่ต่างๆถ้าดูแค่จำนวน สองแสน ก็ถือเป็นทัพใหญ่อยู่หรอกครับแต่จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ของกองทัพวางกำลังที่ประจิมนี่ข้าตั้งใจว่าจะให้จัดการกันในท้องถิ่นโดยไม่เคลื่อนพลครับเบนิมารุกล่าวเช่นนั้นนั่นสินะเพราะว่าเป็นกองพลในอาณาของสภาเพียงในนามถึงพวกเราจะเคลื่อนพลโดยพลการได้แต่คงเรียกตัวมาให้ถึงที่นี่โดยเฉพาะไม่ได้หรอกริมุรุกล่าวถ้าพวกเขามารวมตัวกันที่ใดที่หนึ่งก็สามารถเคลื่อนย้ายทุกคนด้วยเวทมนต์ของริมุรุได้หากให้คนจำนวนตั้ง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเคลื่อนพลพร้อมกันแค่จัดการเรื่องนั้นก็งานหนักแล้วไม่อาจคิดได้ว่าจะออกปฏิบัติการทางการทหารได้อย่างตรงไปตรงมาได้ในขณะที่ยังไม่กำหนดระบบสั่งการคงจะปลอดภัยกว่าหากให้พวกเขาเตรียมการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้สายลับของฝั่งจักรวรรดิออกแผนเบี่ยงความสนใจประเทศต่างๆเบนิมารุก็กล่าวว่าข้าคิดแบบนั้นเหมือนกันครับถ้าเป็นพลังของข้าอาจจะจัดการได้ครับแต่สำหรับกองทัพบางกำลังที่ประจิมก็รักษาสภาพการตอนนี้ไว้ก่อนแม้ไม่มีหัวหน้ากองพลแต่ข้ากำลังคิดว่าจะให้เทสทารอซ่าผู้เป็นทูตทางการทหารควบสองตำแหน่งไปเลยนะครับริมุรุก็กล่าวว่าฉันคิดว่าแบบนั้นก็ดีอยู่หรอกแต่ถ้าสงครามเริ่มแล้วฉันอาจจะให้เทสทารอซ่ากลับประเทศก็ได้ถึงตอนนั้นฉันกังวลว่าจะติดต่อได้หรือเปล่านะจะติดต่อกับหน่วยที่กระจัดกระจายในแต่ละท้องที่ของนานาประเทศฝั่งตะวันตกอย่างไรการสร้างเครือข่ายในประเทศต่างๆและเมืองหลักแต่ละเมืองต่างก็ประสบความสำเร็จโดยใช้วิธีการสื่อสารที่หลากหลายได้แก่เวทสนทนาลูกแก้วสื่อสารสำหรับการติดต่อและเครือข่ายการสื่อสารจากใยเหล็กก้ามนตาทว่าสถานการณ์ปัจจุบันคือหากเป็นระดับเทศบาลที่ห่างไกลจะเตรียมความพร้อมไม่ทันจะว่าไปแล้วการติดตั้งสิ่งเหล่านั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยก่อสร้างเช่นกันเนื่องจากมีผู้ใช้เวทมนต์อยู่ในหน่วยก่อสร้างคงใช้เวทสนทนาได้อยู่หรอกเดียโบก็พูดขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรหรอกขอรับ ถ้าเป็นมอสแล้วก็ถึงจะเป็นหน่วยหลายร้อยหน่วยก็คงจัดการได้ขอรับ เบนิมารุก็พูดต่อว่าใช่ครับ ข้าก็ได้ยินเรื่องนั้นมาจากโซเอด้วย มอสคือคนที่ทุ่มเทกับการรวบรวมข้อมูล โดยร่วมมือกับโซเออยู่ครับ ได้ยินมาว่าเขาสามารถรับผิดชอบเรื่องการติดต่อระหว่างหน่วยงาน ในเวลาที่ว่างจากงานได้นะครับ ริมุรุคิดว่าจริงปะเนี่ย มอสช่างเป็นพวกที่ใช้งานสะดวกนัก ถ้าอย่างนั้นให้มอสเป็นหัวหน้ากองพลก็ได้ไม่ใช่หรอ ริมุรุเอ่ยถามขึ้นไม่หรอกขอบอกเลยว่าแบบนั้นมอสก็น่าสงสารสิครับ เบนิมารุตอบเช่นนั้น นั่นสินะขอรับ เมื่อคิดจากนิสัยของเทสทารอซ่าแล้ว มอสคงน่าเวทนาขอรับ ถึงข้าจะไม่รู้ แต่ก็เห็นใจมอสอยู่นิดหน่อยนะขอรับ เดียโบกล่าว เข้าใจละ ถ้าอย่างนั้นก็ให้เทสทารอซ่าเป็นหัวหน้ากองพลชั่วคราวแล้วกันริมุรุกล่าวเช่นนั้น อย่าว่าแต่เบนิมารุเลย กระทั่งเดียโบยังเวทนามอส จุดนี้ริมุรุอ่านบรรยากาศ แล้วหยุดการแต่งตั้งให้มอสเป็นหัวหน้ากองพลไว้ ครั้งนี้ริมุรุจะให้กองทัพวางกำลังที่ประจิม อุทิศตนกับการรักษาความสงบอันเป็นหน้าที่หลัก ในกรณีฉุกเฉินก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นแต่ริมุรุตัดสินใจไว้ว่าการเคลื่อนทัพนี้ถือเป็นวิธีสุดท้าย เทสทารอซ่าควบตำแหน่งหัวหน้ากองพลด้วย ริมุรุประกาศไว้ว่าเพราะนี่เป็นตำแหน่งชั่วคราวเท่านั้น หากมีคนที่เหมาะสมก็ให้สับเปลี่ยน เท่านี้เรื่องเกี่ยวกับกองทัพวางกำลังที่ประจิมก็เรียบร้อยแล้ว ถัดมาคือกองทัพมนุษย์มารผสม ประเด็นนี้ถ้ามอบหมายให้เบนิมารุล่ะจะเป็นอย่างไร ริมุรุคิดเช่นนั้น ข้าจะเสนอชื่อท่านริกุรุนะครับ เบนิมารุเอ่ยขึ้นริมุรุคิดว่าริกุรุหรอ จริงอยู่ที่ริกุรุมีประสบการณ์เป็นผู้นำหน่วยรักษาความปลอดภัย และความสามารถก็เหนือแรงเอไร้ข้อตำหนิ แต่ริกุรุมีสถานภาพเป็นผู้ช่วยของริกุรุโด จึงเป็นที่น่าสงสัยว่าจะเอื้ออำนวยให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากองพลได้หรือไม่ถ้าทำได้ริมุรุอยากจะตัดสินแพ้ชนะ โดยใช้เฉพาะทหารประจำการเท่านั้น ทว่าในขณะนี้ยังไม่เป็นที่กระจ่างว่าฝั่งจักรวรรดิจะเตรียมกำลังทหารมาสักเพียงใด ริมุรุให้มุ่งเป้าไปที่การสอดแนมแล้ว แต่การจะได้มากระทั่งข้อมูลภายในจักรวรรดินั้นไม่อาจทำได้ ถึงอย่างนั้นเมื่อคาดเดาจากข้อมูลการซ้อมรบทางการทหารที่ได้มาอย่างไม่ปะติดปะต่อกันแล้ว จะคาดการได้ว่ามีการเคลื่อนกำลังทหารอย่างต่ำ สามแสนนายขึ้นไป ดีไม่ดีอาจเป็นไปได้ว่ากองทหารขนาดใหญ่จำนวนเกินหนึ่งล้านนายเคลื่อนทัพ สถานการณ์ดังกล่าวไม่เอื้ออำนวยในการรักษากองทัพมนุษย์มารผสมไว้ ถึงจะไม่ได้ไม่พอใจต่อการสั่งการของริกุรุ แต่ริมุรุก็ไม่สบายใจอยู่ดี พูดตรงๆคือการจัดหน่วยที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเวลาจริงนั้น ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็อันตราย อืม นึกแล้วเชียวว่ายังไงก็อยากให้เบนิมารุรับผิดชอบจุดนี้ หลังจากนี้ก็เรียกกองทัพมนุษย์มารผสมนี้ว่า Red Number กองพลสีแดงกันเถอะ จงคัดเลือกนายพันจากคุเรไนแล้วให้ไปรวมตัวกันเป็นหน่วยซะ ในฐานะกองพลที่สี่ เบนิมารุ นายช่วยเป็นหัวหน้ากองพลและสั่งการโดยตรงที ริมุรุกล่าวเช่นนั้นพลางคิดว่าเพราะอันตรายเลยเป็น Red ไม่ได้เล่นมุกคุณลุงอันน่าพึงพอใจมานานแล้วนะแต่จะไม่พูดหรอกนะ เพราะไม่อยากทำให้บรรยากาศหนาวจนแข็ง ริมุรุคิดเรื่องบ้าๆพันนั้นในใจ ทั้งที่ใบหน้ายังเก๊กอยู่ การดำเนินการหารือเป็นไปอย่างราบรื่น โดยที่ไม่มีใครรู้สึกถึงเรื่องนั้น เข้าใจแล้วล่ะครับ เช่นนั้นก็โปรดวางใจเถิด เบนิมารุตอบเช่นนั้น เหมือนเบนิมารุก็คาดการถึงความเป็นไปได้ ที่ริมุรุจะพูดแบบนั้นไว้ด้วย เขาน้อมรับแต่โดยดีไม่มีหวั่นวิตก เบนิมารุมี unique skill ผู้ปกครอง จอมพลสูงสุด สามารถเสริมกำลังกองทัพที่ขาดความชำนาญได้อย่างง่ายดายดังนั้นเบนิมารุจึงเหมาะสมกับการจัดการการระดมพล ด้วยเหตุนี้ นอกจากเบนิมารุจะต้องสั่งการกองทัพทั้งหมดแล้ว ยังต้องสั่งการหน่วยในความควบคุมโดยตรงอย่าง Red Number อีกด้วย สุดท้ายคือกองทหารอาสาสมัคร ตั้งใจจะทำยังไงกับกองทหารอาสาสมัครหรอ ริมุรุเอ่ยถาม ก็นั่นแหละครับปัญหา เบนิมารุทำหน้ายุ่งยากตอบคำถามริมุรุกองทหารอาสาสมัครนี้เป็นกองพลที่มีสัดส่วนมนุษย์อยู่มาก หากให้อสูรเข้ารับตำแหน่งหัวหน้ากองพลดังกล่าว อาจเป็นการกระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจที่ไม่จำเป็นขึ้นมาก็ได้ ดูเหมือนว่าเบนิมารุจะกังวลเช่นนั้น ก็จริงนะ ถ้ามีข่าวลือแพร่ออกไปว่าในประเทศแห่งอสูร มนุษย์ไม่สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ เพียงแค่นั้นก็ทำให้ภาพลักษณ์ตกต่ำลงแล้วล่ะนะ ริมุรุกล่าวคนที่กังวลในเรื่องโง่เขลาพันนั้น ท้ายที่สุดก็เป็นพวกปลายแถวพวกหมาขี้แพ้ค่ะ เพราะไม่ว่าอย่างไงก็คาดหวังให้ประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใส่ใจเลยค่ะ ชิออนกล่าวเช่นนั้น ไม่หรอกชิออน มันก็เป็นแบบนั้นอยู่หรอก แต่สำหรับบรรดาผู้คนที่ไม่ได้รู้จักพวกเราดี ก็จะฟังแล้วคิดว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงนะสิ ริมุรุตอบเช่นนั้นนั่นสินะขอรับ มนุษย์เป็นสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเลยขอรับ เดียโบกล่าว ชิออนดูถ้าจะไม่ยอมรับ แต่กลยุทธ์เสริมสร้างภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าถูกบอกว่าแบ่งแยกเพราะเรื่องนี้ก็ฟังดูเหลวไหล ดังนั้นริมุรุคิดว่าประเด็นนี้จำเป็นต้องพิจารณาอย่างจริงจัง แต่ว่าไม่มีบุคลากรที่เหมาะสมเลยไม่ใช่หรือขอรับ เดียโบกล่าว เพราะมันเป็นแบบนั้นนั่นแหละ เบนิมารุถึงได้กลุ้มอกกลุ้มใจอยู่ ริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่านั่นสิ เดิมทีก็เป็นทหารอาสาสมัครซะด้วย จากมุมมองของฉันก็ถือว่าอยู่เหนือความคาดหมายเลยล่ะ เบนิมารุก็กล่าวว่า ถึงจะว่าอย่างนั้น ก็มีแต่จะต้องใช้คนพวกนี้เท่านั้นแหละครับ ใช่แล้ว ริมุรุซาบซึ้งในความมุ่งมั่นของเหล่าผู้คนที่สมัครเข้ามา จึงรู้สึกว่าไม่อยากทำให้สิ่งนี้สูญเปล่า ทว่าหากจะประยุกต์ใช้ให้ดี จำเป็นต้องมีผู้บัญชาการที่มีความสามารถ เพราะพวกเขาคงไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยิ่งกว่ากองทัพมนุษย์มารผสม หรือเรียกใหม่ว่า Red Number เสียอีกหากพูดถึงบุคลากรที่สามารถรวมพวกเขาเข้าด้วยกันได้ นอกจากเบนิมารุแล้วริมุรุก็นึกไม่ออกเลย เอาล่ะ จะทำอย่างไรดี จิราที่อยู่หน่วยโซเอล่ะ เป็นยังไงครับ เบนิมารุเอ่ยถาม เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่ารับตัวมาจากการต่อรองแบบลับๆ กับอาณาจักรอิงกราเซีย หมอนั่นเองก็คงไม่ชอบโผล่หน้าสู่สาธารณะหรอก ริมุรุตอบเช่นนั้น แม้ริมุรุจะไม่เคยได้ยินว่าเทสทารอสซาต่อรองอย่างไร แต่ริมุรุคิดว่าการให้จิราดมีบทบาทต่อหน้าสาธารณชนนั้นไม่เหมาะสมเพราะดูเหมือนเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศมนุษยชาติถ้าไม่สร้างเรื่องต่อสาธารณชนว่าเขาตายก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ผู้อื่นถึงริมุรุจะไม่มีหน้าที่ในการปกป้องเขาแต่คงไม่ฝืนให้เขาออกไปมีบทบาทหรอกแม้ว่าแค่เรื่องความสามารถจะไม่มีตำหนิแต่ก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนสินะครับเบนิมารุกล่าวประมาณว่าเบนิมารุแค่ลองพูดดูไม่ได้จะเสนอชื่อจริงจังหลังจากตัดใจไปอย่างง่ายดายแล้วก็เอ่ยถึงตัวเลือกถัดไปแต่ว่าการยึดติดกับมนุษย์เป็นอุปสรรคจังแฮะถึงจะหยิบยกชื่อใครมาเรื่อยๆแต่กลับไม่มีคนที่โดดเด่นเลยถ้าขอความร่วมมือจากครูเซเดอร์ล่ะคะจู่ๆชิออนก็เสนอมาอย่างนั้นริมุรุกับเบนิมารุมองหน้ากันจากนั้นก็จ้องชิออนชิออนก็กล่าวว่ามาไม่ได้สินะคะริมุรุก็ตอบว่าเปล่าไม่ใช่ชิออนก็พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นท่านมาซายุคิล่ะคะริมุรุกำลังจะพูดว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่ชิออนพูดขัดแล้วเอ่ยชื่อขึ้นมานั่นคือมาซายุคิพอได้ยินชื่อนั้นริมุรุก็รู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่านั่นแหละสุดยอดไปเลยชิออนริมุรุกับเบนิมารุตะโกนพร้อมกันนั่นคือจังหวะที่กำหนดให้มาซายุคิเป็นหัวหน้ากองทหารอาสาสมัครอย่างแท้จริงแม้จะเป็นงานบุคคลที่กำหนดขึ้นโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวแต่การกำหนดหน้าที่ครั้งนี้เรียกได้ว่าวิเศษถึงขั้นที่ใครต่อใครก็ยอมรับคนที่ไม่ยอมรับมีแต่เจ้าตัวมาซายุคิเท่านั้นทำไมถึงเป็นผมล่ะมาซายุคิกุมขมับหลังจากที่ริมุรุแจ้งแต่ก็ช่วยไม่ได้นี่นาแม้จะน่าเศร้าแต่ว่านี่นะคือสงครามความตั้งใจของเจ้าตัวนั่นไม่เกี่ยวกันเลยถึงจะต่างกับเรื่องที่คิดมาจนถึงเมื่อกี้นี้แต่จะแคร์มาซายุคิไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าฝากให้มาซายุคิจัดการผลลัพธ์ก็น่าจะดำเนินไปในทางที่ดีโดยที่พวกริมุรุไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นในเวลาแบบนี้นับเป็นพันธมิตรที่พึ่งพาได้ผมเองก็ควบคุม unique skill ผู้ถูกเลือกวิถีอำนาจแห่งวีรชนได้มากขึ้นแล้วครับความรู้สึกแบบไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกสรรเสริญเหมือนเมื่อก่อนนั้นหายไปแล้วครับแต่ว่าคราวนี้พอจะใช้ก็ดันใช้ไม่ได้ขึ้นมาเพราะงั้นได้โปรดอย่าคาดหวังถึงขั้นนั้นเลยครับมาซายุคิพยายามหนีอย่างขี้แพ้แต่ริมุรุรู้อยู่แล้วว่านั่นไม่ใช่ความจริงเพราะไม่ว่าอย่างไรความนิยมของมาซายุคิก็ไม่เสื่อมคลายแม้แต่ตอนนี้ก็ยังมีอิทธิพลอันยิ่งใหญ่อยู่อยากแสดงด้านเท่ๆให้พวกเคนยะดูไม่ใช่หรอริมุรุเอ่ยถามเรื่องนั้นก็ มาซายุคิตอบถ้าเขาช่วยรับหน้าที่นี้ไปริมุรุจะมองข้ามเรื่องที่เขาเป็นที่เคารพรักของเด็กๆเพราะสอนความรู้แปลกๆให้พวกเขาริมุรุก็กล่าวว่าไม่ต้องห่วงถ้าเป็นนายต้องทำได้น่ามาซายุคิก็กล่าวว่าแต่ริมุรุก็พูดแทรกขึ้นมาว่าอย่ามาแต่นะเฟ้ยตอนที่ดวลกับโกซุรุฉันก็ให้ความร่วมมือกับนายใช่ไหมพวกมาซายุคิบุกทะลวงชั้นห้าสิบเรียบร้อยแล้วในตอนนั้นริมุรุแอบให้ความร่วมมือด้วยร่างอวตารเพื่อทำให้โกซุรุผู้เป็นการเดียนผู้พิทักษ์ชั้นอ่อนแอลงนั่นเองขอขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือเนื่องในโอกาสนั้นครับมาซายุคิกล่าว งั้นก็เข้าใจแล้วสินะริมุรุกล่าวเช่นนั้น ครับ มาซายุคิตอบ คะยั้นคะยอ ขู่เข็น แล้วค่อยปลอบประโลม การเจรจาสำเร็จ เข้าใจแล้วล่ะครับ เพราะผมได้คุณริมุรุช่วยไว้ ในเวลาแบบนี้ก็อยากจะตอบแทนบุญคุณบ้างครับ มาซายุคิจึงรับหน้าที่หัวหน้ากองพลแม้ต้องฝืนใจ ไม่มีเสียงบ่นจากเหล่าทหารอาสาสมัคร ไม่หนำซ้ำยังลงเอยด้วย การที่พวกเขาเริ่มกำเริบเสิบสานว่าสำเร็จแล้วบ้างล่ะ เท่านี้ก็คว้าชัยชนะได้แล้วบ้างล่ะ อารมณ์ประมาณชนะเกมแรกแล้ว ไม่ว่ามาซายุคิจะทำสีหน้าอึมครึมสักเพียงใด ก็ไม่อาจยกเลิกเรื่องนี้ได้ ลงเอยอย่างนี้จริงๆหรอเนี่ย ที่เขาบอกว่าสามารถควบคุม unique skill ผู้ถูกเลือกได้นั้น หมายความว่าอย่างไรกัน นึกแล้วเชียวว่าเรื่องที่มาซายุคิควบคุม skill ได้นั้น เป็นเรื่องโกหกตามที่ริมุรุคาดไว้ หรือไม่ก็อาจเป็นปฏิกิริยาจากดวงของมาซายุคิ โดยไม่เกี่ยวข้องกับ skill เลยหรือเปล่า อย่างเลออนก็เป็นขั้วตรงข้ามของมาซายุคิ ซึ่งให้ความรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกตีความไปในทางไม่ดี ว่ากันว่าเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นผู้กล้าแล้ว ลักษณะนิสัยเฉพาะของเจ้าตัวที่มีมาแต่กำเนิด อาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขนาดนั้นละมั้งเอาน่า เอาน่า ฉันก็รู้สึกผิดที่ตัดสินใจไปโดยพลการอยู่หรอก แต่นายช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทุกคน ในฐานะธงสัญลักษณ์ทีนะ อย่างไรก็ตาม ริมุรุพูดปลอบประโยชน์มาซายุคิเช่นนั้น มาซายุคิจึงได้เข้ามาสั่งการกองทหารอาสาสมัครจำนวน สองหมื่น นาย ภายใต้ชื่อผู้กล้าด้วยประการฉะนี้แผนผังองค์กรที่แก้ไขแล้ว ลงบันทึกไว้ว่ามีปีกขวา ห้าหมื่นสองพัน และปีกซ้าย ห้าหมื่น จุดสูงสุดคือเบนิมารุ ข้างใต้นั้นมีหัวหน้าของแต่ละกองพลเรียงรายกัน แม้จะเป็นกำลังทหารที่มีจำนวนทั้งหมดเกิน หนึ่งแสน นาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นที่สงสัยว่าจะสามารถต้านทานกองทัพจักรวรรดิได้หรือไม่ ทว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะการเตรียมการทั้งหมดกำลังดำเนินไปอย่างมั่นคง กองทัพวางกำลังที่ประจิมมีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย เป็นกำลังทหารสำรองอย่างน้อยพวกเขาก็เป็นกองอัศวินที่ประเทศต่างๆมีในครอบครอง ดังนั้นดูท่าว่าแต่ละประเทศก็กำลังเตรียมหน่วยกำลังเสริมอยู่ โดยกองทัพสัมพันธมิตรแห่งทิบจิมถูกก่อตั้งขึ้นในฐานะแนวป้องกันสุดท้ายของสุดท้าย เนื่องจากกองทัพดังกล่าวอาจมีจำนวนไม่ต่ำกว่า สองแสน นาย ในกรณีฉุกเฉินอาจได้พึ่งพากองทัพนี้ ทหารรับจ้างและกำลังเสริมจากประเทศต่างๆ ตัวเลขที่ได้จากการระดมพลทั้งหมดนั้นจะมากหรือน้อยกันแน่ ได้ยินมาว่าเทสทารัสซ่าข่มขู่ประเทศต่างๆในสภา ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นเหตุผลที่พวกเขาให้ความร่วมมือ อย่างไรก็ตาม ถ้าพวกริมุรุแพ้ ถัดมาก็ต้องเป็นตาของพวกเขาเอง จึงต้องร่วมมือกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ เอาเถอะ การเคลื่อนพลเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่มีความเป็นไปได้สูงว่าพวกริมุรุจะแพ้สงคราม จุดที่ได้เปรียบคือ การที่ฝ่ายริมุรุเป็นต่อในด้านพื้นที่ ที่เหลือคงเป็นจุดที่ฝ่ายริมุรุสามารถคาดหวังกับการมีอยู่ของเวโดล่าและความร่วมมือจากเหล่าจอมมารอย่างลูมินัสกับเลออนได้ มิลิมเองก็สัญญาว่าจะให้ความร่วมมือด้วย หากเป็นหน่วยนักรบราชาสรรพสัตว์ของคาริออน ก็ส่งเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้เสมอ ทั้งนี้ยังมี Black Number กองพลสีดำในอาณัติของดิอาโบเตรียมตัวรออยู่ในฐานะไพ่ตายของริมุรุเองเนื่องจากริมุรุให้สิทธิ์สั่งการทุกกองทัพแก่เบนิมารุพูดตรงๆคือไม่มีกองทัพที่ริมุรุสามารถเคลื่อนพลได้โดยตรงถึงจะเป็นแบบนั้นแต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่มีแค่ Black Number ที่รับคำสั่งจากดิอาโบและสามสาวปีศาจที่เป็นลูกน้องของเขานั้นเป็นกองพลที่เป็นเอกเทศอย่างสิ้นเชิงไม่ได้อยู่ภายใต้การสั่งการของเบนิมารุนี่คือกำลังรบของฝ่ายริมุรุทั้งหมดส่วนยูกิจะเคลื่อนไหวอย่างไรนั้นริมุรุไม่ได้นำปัจจัยดังกล่าวเข้ามาคิดคำนวณเลยสงครามงั้นหรอริมุรุพึมพำเบาๆในห้องตัวเองจักรวรรดิมีจุดประสงค์ที่จะผนวกดินแดนกับนานาประเทศฝั่งตะวันตกจริงหรือกีเคยเอ่ยคำว่าเกมเขาน่าจะมีชะตากรรมบางอย่างที่ไม่อาจรู้ดีไม่ดีจักรวรรดิอาจจะมีเจตจำนงบางอย่างที่ไม่สงบสุขอยู่เช่นกันทว่าต่อให้เป็นเช่นนั้นก็ตามไม่ว่าใครจะเข้ามาถ้าตั้งใจจะลงไม้ลงมือกับสวงสวรรค์ของพวกฉันพวกฉันก็จะบดขยี้มันนั่นคือใจจริงของริมุรุริมุรุไม่คิดจะก่อความผิดพลาดแบบเดิมซ้ำเพราะริมุรุเป็นจอมมารเรื่องที่ว่าควรให้ความสำคัญกับอะไรก่อนนั้นริมุรุไม่อาจตัดสินใจผิดพลาดได้ในเวลาเดียวกันณจักรวรรดิตะวันออกในขณะที่พวกริมุรุเตรียมการทำสงครามพร้อมกันนั้นไม่สิจักรวรรดิได้ใช้เวลาอันแสนยาวนานจนถึงขั้นเทียบไม่ได้อย่างใส่ใจและมั่นคงการลุกรานครั้งใหญ่ถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วในไม่ช้าจักรวรรดิจะลืมตาตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานจนกว่าความรุนแรงนั้นจะถูกปลดปล่อยก็เหลือเวลาอีกเพียงน้อยนิดแล้วแล้วก็ขอจบตอนที่สองร้อยสิบแปดเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ